รสับสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อม,มานอมไร้นะครับวันนี้เป็นวันอังคารที่เก้ากรกฎาคม2567้าร้อยหกสิเจ็ดตอนนี้เป็นเวลาสิบนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณนะครับตอนนี้ป้อมก็ยืนอยู่ที่มุมสูงนะครับของถนนเอกชัยสามแยกบางบอนนะครับนี่นะครับวันนี้ป้อมได้มาประจำบัานให้พี่น้องนะครับก็ลุบกฎหมายก็ลุบกดจราจร นะครับคำเตือนนะครับอย่าด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับด้วยความสุภาพกันทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมไม่มีเจตนาที่จะมาวุ่นวายกับเจ้าที่ตำรวจนะครับเรามาประชาพันให้พี่น้องนะครับก็ลบกฎหมายก็ลบกฎจราจรอาชาบางบอนนะครับใครที่ผ่านมาในเส้นนี้ก็เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับปากด้วยนะครับทุกคนพอเห็นกล้องแล้วนะครับเห็นกล้องแล้ว นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเห็นกล้องนะครับมาดูอีกฝากหนึ่งนะครับของอถนนเส้นนู้นจะเป็นบางขุนเทียนนะครับบางขุนเทียนก็มีนะครับยืนดักกันเืนซุ่มกันอยู่สองนายนะครับเห็นไหมครับทางนี้ก่อนหน้านี้โดนไปสั่งกันไปหลายคันแล้วนะครับพอเขาเห็นกล้องผมแล้วนะครับนี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยนนเห็นไหมมุมเนี่ย อันนี้เป็นเป็นเป็นผู้หมวดนะครับผู้หมวดเลื่อนไหลไปแล้วครับพี่พอเห็นกล้องนะครับผมบันทึกภาพบันทึกวิดีโอเดี๋ยวเข้าไปติดตามในช่องทาง youtube ได้นะครับเดี๋ยวในทางวิอคลิปยาวนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันนะครับว่าเขาทำงานกันยังไงนะครับสัน่นมันไกลครับมันไกลมากอาจจะสั่นหน่อยนะนี่ครับตำรวจนายนี้เขาจะซุ่มอยู่ในมุมนี้นะ เขาจะซุ่มอยู่มุมนี้เขาเห็นกล้องแล้วครับก่อนหน้านี้เขาเห็นกล้องแล้วพอเขาเห็นกล้องเขาก็อันนี้นะครับนี่มีอีมีอีกม,ม,มุมนึงนะนี่ตรงนี้อน,นานเราจะได้เห็นแบบนี้นะครับสักนาน,น,นทีหนึ่งครับ <laughs> ด้วยความสุภาพกันทุกคนนะครับอย่าด่าเจ้าทีมตำรวจนะครับ การจราจรนะครับตอนนี้ก็คล่องตัวนะครับทั้งขาเข้าขาออกนะครับติดแค่สัญญาณไฟใครที่เข้ามาช้าก็ให้รับทราบกันทุกคนนะครับอันนี้เป็นแยกบางบอนถนนนีกใัยตัดกับถนนบางขุนเทียนครับมาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งน,นี้ไปหรือ,อยังนะครับฝั่น,นี้ มีมีการให้มีการให้แบบมีคนแบบให้มาถ่ายถ่ายรูปให้ให้แม่ค้านะครับให้มาถ่ายรูปให้แล้วก็โบกไปโบกมานะครับจริงๆเขาเราไม่ว่าหรอกครับผมแค่มาไปสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับได้รับรู้นะครับข่าวสารต่างๆการจราจรนะครับนี่ครับอย่าไปว่าเขาสร้างภาพนะเดี๋ยวเขาฟ้องเอานะครับด้วยความเคารพกันทุกขั้นนะครับอย่าอย่าไปว่าเขานะครับอย่าไปด่าเขาแบบนี้นะครับว่าเขาเป็นการสร้างภาพหรืออะไรนะครับเขาทํางานนะครับอันนี้ขอบอกนะครับ ด้วยความเคารพกันทุกท่านนะครับเห็นไหมครับก็จะให้แม่ค้ามาถ่ายรูปใม้เขานะครับจริงๆเอาของผมถ่ายก็ได้เอาจริงๆนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงหรืออาจจะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาคลิปเนี่ยให้พุ่มกลับดูแล้วกันนะครับไม่ต้องมาถ่ายแบบนี้หรอกครับนะไม่ต้องมาถ่ายแบบนี้เห็นไหมเออเดี๋ยวให้ให้พุ่มกลับเข้าดูแล้วกันนะครับการทํางานนะครับแต่เ่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะให้แม่ค้ามาถ่ายให้นะครับไม่ต้องนะครับผมมีภาพที่ชัดเจนมากเลยนะครับภาพที่ชัดเจนนมาากกว่ี้ นะครับแบบภาพแบบมุมมองนะครับการทํางานทําดีนะครับตํารวจทําดีแล้วไม่ต้องมาบอกว่ามีเหตุนะครับก็มาบอกว่าเฮ้ยตารวจทําถูกผมบอกไม่ไม่ได้ผิดนะเออตำรวจเขาทําถูกนะนย่ยมายืนดักกันอยู่แบบเนี้ยยืนดักกันบริเวณตรงเนี้ยทําถูกนะครับไม่ได้บอกว่าทําผิดตํารวจทําถูกทุกอย่างเลยครับไม่มีหรอกเนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยเขาก็ทําถูก ถ้าทุกคนนะครับก็รบกฎหมายก็รบกฎจราจรตำรวจก็ไม่จับหรอครับนะอันนี้ขอบอกนะครับตำรวจเขาก็ทําหน้าที่เราก็มีนะครับหน้าที่ประชาพพนธุ์นะครับผมเป็นฝ่ายประชามพนธุ์ของสมาคมนักลบด่านเถื่อนผมก็ต้องทํางานนะครับเพื่อพี่น้องเพื่อสังคมเหมือนกันนะครับถ้าใครดูผมนะครับรถก้าใช้จ่ายแน่นอนเพราะว่าถ้าท่านออกจากบ้านท่านก็คงจะไม่โดนใบสั่งถ้าตัวหมวกกันนกครับนะครับหน้าที่ใครหน้าที่มันนะครับหน้าที่ผมก็ปลาประชามพันุ์ให้พี่น้องนะครับ กฎรบกฎหมายกร็รบกดจราจรดูนะครับคันนั้นว่าเขาจะออกไปสั่งไหมกันนะหรือเขาจะยึดหรือยังไงอันนี้เรายังไม่รู้นะครับแต่แต่สออนี้นะเขาจะทำงานกันที่เราเห็นอยู่บ่อยๆครั้งนะครับ อะไรก็คิดเอาเองแล้วกันไม่อยากเก่านะครับนะให้ให้ให้เห็นแล้วกันนะครับเด่นชี้ไปทางนู้นแล้วนะครับชี้ไปทางโรงพักแล้วนะครับดูว่าจะมีการเจรจาในข้างในไหมในป้อมไหมครับนั่นเห็นไหมเข้าไปแล้วนะครับนี่คือสเต็ปนะครับสเต็ปแรกในการทํางานนะครับผมว่าพุ่งกลับนะครับควรควรออนออนไลน์นะครับนะถ้าท่านหินชอบด้วยนะครับ มีการแบบเชื่อมต่ออุปกรณ์กล้องไอตัวเนี้ยไอข้างในเนี้ยเชื่อมไปถึงโรงพักเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องเอาป้ายอะไรมาบังนะครับมาบางังมาบังกระจกไว้นะครับมืดนะมืดมากนะครับเหมือนอะไรก็ไม่รู้เอออย่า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 ไปว่าเขาเป็นเป็นจอนะถ้าเป็นจอเดี๋ยวเขาฟ้องเรานะครับนะเหมือนเป็นจอนะจออะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเขาจะฟ้องนะอย่าไปว่าเขานะครับนี่ครับพฤติการการทํางานมันก็เป็นแบบนี้นะครับมันมันอะไรครับถ้าถ้าผิดก็จับคุมนะครับจับคุมหรือออกไปสั่งนะครับไม่ใช่เอาไปเจรจาอยู่ในป้อมนะครับคุณดูนะครับแล้วแล้วมันมีการมาดูผมด้วยนะเขาจะบอกว่าเอ้ยกําลังบันทึกภาพหรือไม่นะเออดูดีครับนี่นี่แหละครับแปลกแปลกไหมฮะดูครับ ออกมาแล้วเห็นไหมออกมาแล้วเห็นไหมเออออกมาแล้วนะครับโดนกดกดดันไหมเออออกมาแล้วนะดูขันข้นขันข้นขัน้นขั้นขั้นตอนการทํางานของเจ้าที่ตารวจนะครับเออเขามีแบบแผนของเขาอยู่แล้วนะครับ mm hmm. คุณต้องสวมนะครับสวมหมวกนนก,กันน็อกแล้วก็อันนี้นะเอซีของดูอ๋อเอฟซีเหรออ๋อขอบคุณมากมากอ๋ป้อมบ่นอมนะอย่าลืมนะป้อมบนอมนะเขาดูอยู่นะครับเออขอบคุณมากครับพี่เนเนเนเอฟซีเขาบอกว่าเขาดูอยู่นะครับ เดขาจะก็ดูอยู่ขอบคุณมากมากอ่าไปแล้วนะครับดูพิธีการการทางานของตํารวจเนี่ยเขาจะก็จะให้ไปปรับนะครับอยู่ที่โรงพักเนี่ยครับถ้าออกไปสั่งมันก็ควรที่จะออกอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับดูการทํางานอ่าดูดูครับนะไม่รู้ทํางานกันยังไงนะครับก็แบบนี้แหละเอาง่ายดีนะครับเห็นไหมเออทะเบียนไม่ติดนะครับทะเบียนไม่ติดคุณจะโดนข้อหาอะไรครับไม่สวมนไม่ติดเป็นป้ายทะเบียนนะครับ ดีนะไม,ไม,ไม่ไม่ขับรถเขาไปนะครับไม่ขับรถซ้อนท้ายเขาไปตอนนี้ก็พัฒนาแล้วนะครับไปแล้วเห็นไหมนู่นเห็นไหมต้องสวมหมวกกันน็อกติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับผมมาประจาพันใ้พี่น้องนะครับให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบไปทั่วกันนะครับเห็นไหมอืมเป็นยังไงล่ะอ่ามาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังไม่ไปนะฝั่งนี้ยังไม่ไปพอเจอกองปุ๊บหยุดการทํางานเลย <c oughs> ไม่รู้ว่าอะไรซ้อถูกทําไปครับเราไม่ว่าคนระับ <c oughs> ผมมาประจาพันในฐานะเป็นอ่า ประธานพันของสมาคมนักรบด่านเกอนเรานะครับนี่ครับอ่าดูกันต่อไปนะครับฝั่งนี้ก็ยังดื่มน้ำาครับพอเห็นกล้องพึ๊บดื่มน้ําอีกแล้วนะครับอการจราจรนะครับทั้งออกทั้งเข้าก็ติดอันนี้มันติดสัญญาณไฟนะครับทุกคนเห็นเป็นด้านจากกาญจนามุ่งหน้าไปจอมทองนะครับกาญจนามุ่งหน้าไปจอมทองการจราจรติดขัดเฉพาะไฟแดงนะครับฝั่งซ้ายพอไปได้ครับฝั่งซ้ายพอไปได้แต่ขาออกไม่ติดนะครับไม่ติดโฟลดี ส่วนมากตลาจรดเขาจะมายืนดักยืนซุ่มกันอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับทุกคนก็ต้องเข้าใจนะครับการทางานของเจ้าหน้าที่ทําถูกครับไม่ต้องมาไม่ต้องมาเสือกนะครับนะเอจะใช้คําว่าเสือกยังไงะครับว่าเฮ้ยตํารวจเขาทาถูกนะเออแบบนี้ผมตอบแล้วกันก็เขาทําถูกนะครับทําถูกทุกอย่างแหละนะไม่มีหรอกตํารวจที่ทําผิดนะครับไปแล้วนะครับเจอกล้องแล้วก็ไปแล้วนะครับเห็นไหมไปแล้ว ถแล้วครับทุกคนก่อนหน้านี้ประมาณสิบนาทีผมได้บันทึกภาพบันทึกวิดีโอสิบนาทีนิดๆนะครับได้เห็นการทํางานของเจ้าที่ตารวจไม่ต้องมาถ่ายก็ได้นะครับเดี๋ยวให้พุ่มกับหรือหัวหน้านะครับเป็นสารวัตรแล้วกันนะครับเข้ามาดูได้นะครับเข้ามาดูได้โดยไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องมีให้ใครไปถ่ายให้ผมถ่ายให้ครับนะประชามันให้ด้วยนะครับถ่ายให้แฟร์นะครับภาพผมชัดละเอียดมากครับเขียนป้ายชื่อหมดทุกอย่างนะครับกุณจะจับ อย่างไงก็ช่างนะครับเห็นทุกอย่างเออดีทําดีก็ทําไปนะครับเราสนับสนุนอยู่แล้วตํารวจทาตารวจดีไม่สนับสนุนตํารวจชั่วครับตํารวจดีๆเราสนับสนุนท่านอยู่แล้วครับทําแบบนี้ทําไปครับเพราะว่าทุกวันนี้ประชาชนไม่เคารพกฎหมายไม่เคารพกฎจราจรเราอยากจะเห็นภาพแบบนี้นะครับมานําเสนอให้ท่านผอตรท่านรองหลายๆนะครับหน่วยงานและก็ท่านนายกด้วยนะครับนะเออ ถ้าจะไปปรับปรุงแก้ไขยังไงก็งนั่นเป็นเรื่องของท่านนะครับเรื่องของผมก็มาประจํา,าพันแค่นี้ครับผมก็ทําหน้าที่อย่างที่สุดแล้วนะครับไปแล้วเจอกล้องหายไปหมด <c oughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผมป้อมบานอมนะครับผมก็ต้องขอากราบลาเพียงเท่านี้เจอกันในร้อยหน้านะครับสวัสดีครับ